แชร์แดวมารีวิวของที่ลูกศิษย์ส่งมาให้อีกแล้วค่ะ นั่นก็คือกล่องนี้นั่นเองทุกครั้งนะคะที่ครูจะมารีวิวครูก็ต้องปิดที่อยู่ คิว อาร์ code แล้วก็เบอร์โทรไว้ตลอดเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้สะดวกในการที่จะทำคลิปวิดีโอจะได้ไม่ต้องเบลอนะคะ ก็จะเตือนทุกครั้งเลยนะคะสำหรับใครที่จะรีวิวกล่องนะคะที่ส่งมาจาก ขนส่งต่างๆเนาะก็จะมีที่อยู่ คิว อาร์ code เบอร์โทรศัพท์ข้อมูลส่วนตัว ก็ไม่ควรที่จะโชว์ออกไปในคลิปวิดีโอของเราค่ะ ถ้าโชว์ออกไปเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้มือปิดแบบครูแบบนี้ หรือว่านะคะอาจจะต้องใช้สติกเกอร์ หรือว่าทำการเบลอให้เรียบร้อยนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เปิดเลยดีกว่านะคะ ลองทายกันดูนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไร อ่ะเปิดได้แล้วมาทายค่ะ ว่าจะเป็นอะไรลุ้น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 ก่อนแท่งเล็กๆแบบนี้มันคืออะไรทุกคนลองทายดูนะคะลองดูค่ะ ว้าว มันคืออะไร มันคือลิปสติกค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าสีจะสวยไหม แต่ประเด็นก็คือว่าครูทาทาลิปสติกแล้วใช่ปะเดี๋ยวลบออก เรื่องลองของอ่ะ มันก็ต้องลองเลยค่ะทุกคน นี่เปิดแล้วค่ะ ลองดูนะคะว่ามันเป็นสีอะไร ซี เอ็ม ศูนย์ สี่ ค่ะ โอซาก้า แต่โอซาก้าสีจะสวยไหมอุ้ยแพ็กเกจสวยมากค่ะทุกคนดูสิหรูมาก เหมาะสมกับครูแซนดร้ามากค่ะ แต่ดูสีก่อนเลยวิสวยอ่ะครูชอบแพ็กเกจมากๆเลยทุกคนว่าสวยไหมสวยไม่สวยยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเร็วว้ายสีสวยค่ะ ขอทาค่ะ ขอทา อันดับแรกขอเช็ดปากก่อนนะคะ อ่ะ วิสีสวยมากทุกคน เรามาทากันเลยดีกว่า แต่ที่รู้ค่ะ แพ็กเกจคือสวยมาก หุยสีนี้สวยทุกคน ขอบคุณลูกศิษย์ค่ะ สวยไหมเข้ากับครูไหมคะ สีออกแนวแบบว่า ชมพู สดใสสดใสนะคะ สี เอ็ม ศูนย์ สี่ โอซาก้าอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เข้ากับครูมาก ดูสิ ดูสดใสขึ้นมาเลย แพ็กเกจก็สวยด้วย ครูก็สวยด้วย ทุกอย่างสวยหมดเลย